สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยเอามาจาก3ลีกในยุโรปเลยเป็น3ลีกใหญ่เลยคู่แรกไปดูที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาทุ่มครึ่งนะฮะไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมเจอทางลิเวอร์พูลทีมรองจ่าฝูงครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้เอาชนะ4-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ ซิตี้ดีกว่านิดๆนะฮะเป็นการชนะ4เสมอ1ไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเสมอทางเชลซีมาสุดมันเลย4-4ครับส่วนทางลิเวอร์พูลชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา3-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ซิตี้ตรงกลางจะมีทางเบร์นาโดซิลวานะครับปั้นเกมโดยหน้าเป้าน่าจะฟิตทันครับเออร์ลิงเบลส์ฮาลันครับส่วนทางลิเวอร์พูลตรงกลางโดมินิกโซโบสไลครับกำลังเล่นดีเลยนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางดาร์วินนูนเยสครับก็ต้องบอกว่าซิตี้มาตรฐานยังสูงนะครับและการเล่นในบ้านคือข้อได้เปรียบครับเกมรุกของพวกเขาดุดันไอเดียเยอะอยู่แล้วต้องมาเจอลิเวอร์พูลที่คุณภาพไม่ได้เป็นรองแต่เกมเยือนคือจุดอ่อนนะครับ3เกมหลังสุดในการเล่นเป็นเกมเยือนพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับและเกมรับก็ดูยังมีช่องโหว่ให้ได้เจาะพอสมควรเพราะฉะนั้นผมมองว่าซิตี้คุณภาพเกมรุกสูงครับอย่างน้อยผมว่าน่าจะเบียดได้ครับคู่นี้เบื้องต้นผมมองว่าซิตี้จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้2-1ครับ คู่ที่2เราไปที่บูเดสลีกาเยอรมันกันเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับไปดูยูนิโอนเบอร์ลินครับทีมอันดับ 18 อันดับบ๊วยนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเอาส์บวกทีมอันดับ 10 ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเอาส์บวกเอาชนะ1-0ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ ยูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยดูไม่ได้เลยนะครับเป็นการเสมอ1แพ้4ครับเกมล่าสุดแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น4-0ครับส่วนทางเอาส์บวกชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับเอาชนะยานเลเกนบวกมา5-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับยูนิโอนเบอร์ลินนุ้นตรงกลางจะมีทางโรบินโกเซนส์นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางเควินเบอร์เรนส์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงเกมนี้ครับส่วนทางเอาส์บวกตรงกลางเออร์เบดินเดมิโรวิชครับกำลังเล่นดีนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางฟิลิปทีสครับก็ต้องบอกว่ายูนิโอนเบอร์ลินห่วยแตกถึงขั้นต้องไล่กุนซือออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนโค้ชเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะดีขึ้นในทันทีหรอกนะครับต้องมาเจอเอาส์บวกที่ผลงานดีมากนะครับ4เกมหลังเนี่ยในลีกไม่มีแพ้ใครเลยแล้ววันนี้มาแบบมั่นใจแน่นอนเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เอาส์บุกแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่คุณภาพดูดีกว่าในชุดปัจจุบันนะครับอย่างน้อยไม่แพ้ครับคู่นี้เบื้องต้นผมมองว่ายูนิโอนเบอร์ลินกับเอาส์บุกจะเสมอกัน1-1ครับคู่สุดท้ายไปที่ลาลิก้าสเปนกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะไปดูเกตาเฟ่ครับทีมอันดับ11วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอัลเมเรียทีมอันดับ20นะครับอันดับบ๊วยแล้วนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอัลเมเรียเอาชนะ 2-1 ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ เกตาเฟ่ชนะ2เสมอ3ไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเสมอทางกรานาดามา 1-1 ครับส่วนทางอัลเมเรียชนะ1แพ้4ครับเกมล่าสุดก็แพ้เรอัลโซเซียดาด3-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเกตาเฟ่วันนี้ตรงกลางจะเป็นทางเมสันกรีนวูดนะครับยืมมาจากแมนยูลักเลยนะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางบอค่าบายเราครับส่วนทางอัลเมเรียตรงกลางลากี้ลามาซันนี่นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางเลโอบัปติสตาครับ ก็ต้องบอกเกตาเฟ่มาดีกว่าที่คิดนะครับซีซั่นนี้โดยเฉพาะเกมเหย้าเนี่ยตั้งแต่เปิดซีซั่นมา 6 เกมพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับต้องมาเจออาร์เมเรียที่ออกทะเลลึกครับแพ้มา 5 เกมติดในลีกครับเกมเยือนก็แย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเก็บได้แต้มเดียวจาก 6 เกมหลังเพราะนั้นดูแล้วนี่เกตาเฟ่ไม่น่าพลาดครับเล่นในบ้านด้วยน่าจะเปิดบ้านทุบเอาชนะอาร์เมเรียไม่ยากครับ2-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลได้2-1ครับคู่ที่ 2ที่ บุนเดสลีกาเยอรมันครับยูเนียนเบอร์ลินจะเปิดบ้านทำได้แค่เสมอทางเอาส์บวก 1-1 และคู่สุดท้ายครับเกตาเฟ่ครับจะเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเรียไม่ยากครับ2-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ว่าเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ